สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกวินธิดา สิงหาราช รหัสนักศึกษา หกแปดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสองห้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับมัลติมีเดียค่ะ ความหมายของมัลติมีเดีย มัลติมีเดีย คำนี้มาจากคำสองคำในภาษาอังกฤษ คือ มัลติ แปลว่าหลากหลายหรือมากมาย มีเดีย แปลว่าสื่อหรือตัวกลาง ใช้ในการนำเสนอหรือถ่ายทอดข้อมูล มัลติมีเดียจึงหมายถึงการนำสื่อหลากหลายรูปแบบมาผสมผสานกันเพื่อนำเสนอข้อมูลหรือเรื่องราวต่างๆ แนวคิดของมัลติมีเดีย แนวคิดหลักของการผสมผสานสื่อหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน หัวใจสำคัญของมัลติมีเดียคือ การบูรณาการ หรือการนำองค์ประกอบของสื่อมาทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ความแตกต่างระหว่างสื่อเดี่ยวกับมัลติมีเดีย สื่อเดี่ยว การนำเสนอข้อมูลโดยใช้สื่อเพียงรูปแบบเดียวเท่านั้น มัลติมีเดีย การนำสื่อหลายรูปแบบมารวมกันและทำงานร่วมกันเพื่อนำเสนอข้อมูล ความสำคัญของการเป็นระบบและการมีปฏิสัมพันธ์ในบริบทของมัลติมีเดีย การเป็นระบบ คือการออกแบบมัลติมีเดียให้มีโครงสร้างลำดับอย่างชัดเจน การมีปฏิสัมพันธ์คือ ผู้ใช้สามารถควบคุมหรือโต้ตอบกับเนื้อหาได้ ช่วยให้มีส่วนร่วมเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น องค์ประกอบหลักของมัลติมีเดีย ข้อความ ข้อความธรรมดา ข้อความที่มีการจัดรูปแบบไฮเปอร์เท็กซ์ ข้อรูปแบบไฟล์รูปที่นิยม เจเปก พี เอ็น จี กิฟ เอส วี จี รูปแบบไฟล์เสียงที่นิยม เอ็ม พี สาม เอ เอ ซี ดับเบิลยู เอ วี เสียง เสียงพูด ดนตรี เสียงประกอบ เสียงบรรยากาศ วิดีโอ การตัดต่อ การบันทึก แอนิเมชัน ประเภทของแอนิเมชัน แอนิเมชันสองมิติ แอนิเมชันสามมิติ สต็อปโมชัน โมชั่นกราฟิก ไวท์บอร์ดแอนิเมชัน ประเภทและคุณสมบัติสำคัญของมัลติมีเดีย ประเภทของมัลติมีเดีย สื่อเชิงเส้น สื่อไม่เชิงเส้น คุณสมบัติสำคัญของมัลติมีเดีย ความหลากหลายของสื่อ การปฏิสัมพันธ์ การบูรณาการ ประโยชน์และความสำคัญของมัลติมีเดียในบริบททั่วไป ประโยชน์และความสำคัญในชีวิตประจำวัน การเข้าถึงข้อมูลและข่าวสาร ทำให้เราได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและทันสถานการณ์ ประโยชน์และความสำคัญในธุรกิจ การนำเสนอและสื่อสารองค์กร เช่น งานนำเสนอที่ผสมผสานข้อความรูปภาพวิดีโอคลิป ประโยชน์และความสำคัญในบันเทิง วิดีโอเกม สรุปนะคะ มัลติมีเดียช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารการนำเสนอข้อมูลผ่านหลายช่องทางพร้อมกัน มัลติมีเดียจึงเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการทำงาน ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด จึงเป็นเครื่องมือที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการศึกษาอย่างกว้างขวาง ขอบคุณค่ะ